ก็ต้องคอยติดตาม MV เพลงเปิดตัวของพวกเขาให้ดีๆเลยนะคะ เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ Quick s a b และน้ำดื่มสิงห์ด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย TOT High Speed เท่าเทียมทั่วไทยท่องไปทั่วโลก
วันนี้เนี่ยเรื่องราวของเราเนี่ยมาอัปเดตให้เพื่อนๆกันเต็มอิ่มเลยเนาะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าคะยังไงเนี่ยก็สามารถส่งคำแนะนำมาให้พวกเราได้เนาะ facebook.com/yaktv ค่ะหรือว่าใครเนี่ยที่มีลิงก์อะไรเจ๋งๆอยากจะมาแชร์กันก็ได้เหมือนกันจะได้ไม่เหงาด้วย
เดี๋ยวนี้นะคะเขามีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอย่าง TOT High Speed Internet ให้ความเร็วที่ 10 เมกแถมยังเลือกรับสิทธิพิเศษฟรี Wi-Fi หรือว่าฟรี Local Call ได้อีกด้วยค่ะ แบบนี้นะคะโหลดอะไรก็รวดเร็วไม่มีสะดุด แถมไม่เสียเวลาอีกด้วย เพื่อนๆนะคะก็สามารถอัปเดตข่าวสารข้อมูลได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่มีสะดุดแน่นอน
หรือเพื่อนๆนะคะสามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ ลองทำสื่อต่างๆ เช่น จะทำหนังสั้นนะคะ หรือว่าจะทำเป็นแบบว่าคลิปแนะแนวนะคะ การเรียนต่างๆก็ได้เนาะแล้วก็อัปโหลด YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ ก็น่าสนใจไปอีกแบบนึงนะ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะตามที่สัญญากันไว้ว่าเราจะนำเทรนด์ผมเก๋ๆต้อนรับปี 2013 มาฝากเพื่อนๆกัน เริ่มที่ทรงแรกกันเลยดีกว่าค่ะแสกผมแนวๆค่ะ
แนวมากเลยนะคะ
การแสกผมแบบเป็นเส้นตรงเนี่ยอาจจะเริ่มน่าเบื่อไปแล้วนะคะเพราะว่ามันดูเนียบแล้วก็เรียบร้อยเกินไปค่ะอาจจะเปลี่ยนวิธีเป็นการแสกผมแบบว่า
แนว
<laughs> เส้นเฉียงบ้าง
แต่ผมแบบอย่างนี้ได้ไหมแบบอย่างเงี้ย
ได้แบบนั้นได้เหมือนกัน
ซิกแซก เคยฮิตอยู่ช่วงหนึ่ง
แซกใช่ไหม
ใช่จะเฉียงจะโค้งหรือว่าจะทำหยิกหยักก็เจ๋งดีเหมือนกันแล้วแต่ความพยายามความ create ของแต่ละคนค่ะ
แบบที่สองนะคะ
แบบที่สองค่ะก็คือถักเปียก้างปลาแบบเซอร์เซอร์นั่นเองนะคะ
เซอร์ แบบแนวแนวแล้วก็แบบเซอร์เซอร์นะคะ
แนวแนวนะ ในปี 2013 นี้เนี่ยนักถักเปียเนี่ยก็จะได้ถักเปียก้างปลากันแบบว่าเบื่อกันไปข้างหนึ่งเลยนะคะ
นักถักเปียเลยนะคะ
เขาบอกว่าถักเปียเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องใช้มือตะครุยตะครายค่ะให้มันแบบว่าหลุดลุ่ยออกมานิดๆหน่อยๆให้มันแบบเจอแบบไม่ตั้งใจอะไรอย่างงี้
เหมือนเราอัลบั้มหนึ่งอะจำได้ไหมที่เปียสองข้างอย่างเงี้ย
อันนั้นมันเจอเกินไปค่ะ ต้องเจอแบบพอดีพอดีนิดๆหน่อยๆ
ไม่ใช่เราด้วยพี่ฟางคนเดียวค่ะ
ค่ะมาที่แบบที่3นะคะก็คือแบบ French twist นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ทรงผมแบบนี้นะคะฮิตกันมากค่ะสมัยแบบ Audrey Hepburn นะคะตอนนั้นเนี่ยเป็นนักแสดงชาวอังกฤษที่โด่งดังค่ะก็ฮิตแล้วก็หายไปนานพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กลับมาแล้วค่ะมันกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วนะคะมาเดินอยู่บนรันเวย์ค่ะก็กลายเป็นเทรนด์ทรงผมฮิตๆนะคะที่น่าจะมาแบบในปี 2013 แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะคะไม่ใช่แบบเดิมบางคนเนี่ยเขาก็แซมช่อเล็กๆนะคะที่เป็นแบบสีสันอะไรอย่างเงี้ยไฮไลท์ค่ะให้ดูแบบสดใสกว่าเดิมค่ะก็เป็นการผสมผสานเทรนด์แฟชั่นนะคะกับความคลาสสิกได้อย่างลงตัวเลยละค่ะ
นะ แบบต่อไปนะคะก็คือเทรนด์ของผ้าโพกหัวนั่นเองค่ะ
อ่า
เพื่อนๆจำได้หรือเปล่าว่าประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีเทรนด์ของ headband ใช่ไหมที่แบบว่าเป็นเส้นเล็กๆมาคาดอย่างเงี้ยใช่ ซึ่งก็ค่อนข้างฮิตกันมากแต่ตอนนี้ค่ะ มันกลับมาอีกแล้วในแบบที่เต็มรูปแบบกว่าเดิมค่ะ
พูดเหมือนเป็นแบบหนังสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ย
กลับมาในแบบที่เต็มรูปแบบกว่าเดิมนะคะเพราะว่าจะใช้ผ้าแบบทั้งผืนเลย เพื่อนๆจะเอามาพัน มาผูก มาโพก มาบิดมาอะไรก็ได
ผ้าเช็ดตัวอย่างเงี้ย้
อันนั้นใหญ่ไปค่ะ เดี๋ยวมันหนักศีรษะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะ create นะคะแล้วก็ทรงผมที่จะทำกับทรงผ้าโพกหัวเนี่ย ก็อาจจะปล่อยยาวหรือว่าจะมัดรวบ จะมัดเป็นมวยหรือจะถักเปียอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ต่อไปเลยนะคะก็คือผมปัดข้างกับที่คาดผมนั่นเองนะคะเอาบอกเลยว่าผมหน้าปัดข้างกับที่คาดผมเนี่ยเป็นอะไรที่โรแมนติกแล้วก็แบบว่าน่ารักหวานๆกุ๊กกิ๊กอะไรแบบนี้เลยนะคะ
สมควรนะคะ เติมที่คาดผมสักหน่อยนะคะแก้ว
ปัดข้างเลยนะปัดข้างรอที่คาดผมเลยนะเนี่ยเหมาะกับสาวหวานๆมากเลยนะคะฟางก็น่าจะชอบนะแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวจะ
ลองไปทำได้นะคะ
ได้ค่ะแก้วขอบคุณที่แนะนำค่ะ ก็ได้รู้อัปเดตเทรนด์นะคะทรงผมของปี 2013 กันไปแล้วค่ะ แต่เรื่องดีๆของรายการเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของศิลปินต่างประเทศกันบ้าง พักแป๊บเดียวค่ะ กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของศิลปินดังระดับเอเชียกันเลยดีกว่า
แต่ว่าจะเป็นศิลปินคนไหนเนี่ยก็ต้องไปชมกันเลย
ในช่วงนี้ Asian Countdown Report ค่ะ
카운트다운과 함께하고 계십니다.
ส่วนตอนนี้นะคะเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะร้านสวยๆอย่างช็อกโกแลตวิวด้วยนะคะเพื่อนๆก็สามารถแวะมาเที่ยวมาทานอาหารเล่นๆได้ที่นี่ด้วยนะคะส่วนตอนนี้นะคะพวกเราต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะกลับมาเจอกันได้ใหม่เสาร์หน้า 4 โมงเย็น 5 นาทีเหมือนเดิมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เสาร์นี้เรามีเทรนด์ทรงผมใหม่ล่าสุดสุดใหม่สุดเก๋ใหม่ล่าสุด1 2 3เสาร์นี้เรามีเทรนด์ทรงผมสุดเก๋ใหม่ล่าสุดของปี 2013 มาฝากกันค่ะ มันมีเงาเข้า หนูขอโทษ เสาร์นี้เรามีเทรนด์ทรงผมสุดเก๋ใหม่ล่าสุดของปี 2013 มาฝากกันค่ะ
ให้เธอทายว่าฉันคิด
โอเค